แต่พี่จะบอกว่ามันมีขอบเขตสามสิบบาทก็จะอยู่ฝั่งนี้ ห้าร้อยขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้หนึ่งพันบาทขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้ก็คือแล้วแล้วพี่ก็ออบกอดไว้อย่างออบกอดไว้อย่างนี้เยี่ยมบ้านที่ดู
อ้าวมึงแบ่งชนชั้นกับพวกกูแน่ได้พวกกูสามสิบจะได้ไม่โดให้มึงให้พวกชนชั้นสูงสูงเขาโด
ไม่ใช่ เฮ้ยนฤพลขอบสวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยมาแล้วสวัสดีครับน้องชาย
ไก่ไหนไม่รู้จักหรอกแต่มาเมื่อไหร่เดี๋ยวไปหาบายสองหมู่เหวอ
อันนี้น้องชายสุดที่พี่รักเลยเนี่ย ไก่ไหนไม่รู้จักหรอกแต่มาเมื่อไหร่ก็ไปบ่อยนะครับ ไปบ่อยนะครับ
ตามสเต็ปจับสี่ เล่นสตอรี่ปู่หลาน
อะไรไม่ใช่สตอรี่ปูหลาน
เย็ดแล้วทิ้งกูสะเอียดสะเอียนขี้หน้ามึงไอครัว
โอ้โหสะอีสะเอียนเดี๋ยวกูต่อยสะอีสะเอียน
พี่ต้าครับ ผมจะไปแล้วผมอยากรู้ว่าพี่รู้จักอัดโซเยอร์ไหมครับ
กูไม่รู้จักครับอัดไหนครับไม่รู้ ไม่รู้ อัศจอหอกรัญยอรู้จักอยู่
แล้วถ้าต้องเลือกระหว่างเงินสิบล้านกับแม่แหม่มพี่เลือกอะไรครับ
จีราไม่บอกกันเลย
เลขอะไรอ่ะ
กำลังเก็บของอยู่
อ่ะหนูเลขยี่สิบสามครับยี่สิบสาม
นี่เดี๋ยวเอาเอาของผมไปเลย
อุ้ยอุ้ยพี่เยอะจังอ่ะ
มีกี่ขวดครับ
เปล่าเลยครับ
อ๋อ
ซื้อก่อน
มีคนให้มาครับ
สามห้าสองครับสามห้าสอง
แปดอัน
อุ้ยอุ้ยพี่หนูเกรงใจ
เอาเอาเอาไปเล่นลี่
อะไรครับเท่าไหร่
อุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่ะ
คุยอยู่ไปแม่ง
ซื้อดีกว่ามั้ง
อยู่จนประเทศปิดอะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ยังไม่ได้ใช่เลย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อันอัน
พี่อุ้ยพี่มันมัน เยอะไปอ่ะหนูเกรงใจอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปขอลุงใหม่
ไอหัวโล้นมึงมากะกูไหมเดี๋ยวไปหาถึงหน้าบ้าน
ลุงลุงพี่นี่น่าจะรวยน่าดูนะนี่
ขอตอนนี้เลยได้ไหม
เลย ลูกอีดอกเหี้ยแหม่ม
ตอนนี้อยากวัดเหงื่อเหมือนกันเพราะว่าร่างกายอยากอยาก
ฮัลโหลพี่ตอดพี่มีนี่ขายไหมไอ้
หนึ่งถึงหนึ่งอาร์ โอ วีอยากเสียเงินว่าจัดให้หน่อย
ทองแร่ทองแร่แร่แร่ทองแร่เงินพี่
อะไรนะน้อง
แร่ทองแร่เงินพี่มีขายไหม
แร่ทองแร่เงินไอ้ที่มันเป็นไอ้ทองหล่อมาเหรอ
แร่สีอะพี่แร่สีอะแร่สี
มีมีครับเอาไปเลยก็ได้ครับพี่ให้
เฮ้ยขอบคุณครับเอา ขอหน่อยพี่
ให้ให้อย่างละห้าเซตนะ
ได้ครับเฮีย
แต่ไอ้ไอ้สีแดงๆไปหาซื้อเอาเองนะมันมันมีขายฟรีอ่ะ
ครับพี่
อ่ะเลขเลขอะไรครับ
เลข แปดเก้าศูนย์ครับ
เราเล่นที่นี่เหรอ
เห็นผู้หญิงไม่ได้เลย
ใช่ครับพี่
อันนี้นี่นี่
นะพี่
ก็ผมอยู่อาร์
อันนี้ไปด้วย
ชาย
พี เนี่ยพี่
อะไรนะ
อยู่ อาร์ พี เก่านะพี่
อาร์ พี เก่าคืออะไรวะอันนี้ไปด้วยกระเป๋าเวลเวลสี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่นี่ใจบุญเนาะ
อืมอะไรนะครับ
ใจบุญจัง
อ๋อผมนานๆเข้ามาครับเดี๋ยวไปไปขอลุงใหม่ครับลุงเขาให้มาครับ โค
พี่ตาครับ ระหว่างน้องชายสุดที่รักของพี่ตะ
อืม
พัชรพลคนนี้กับพี่นฤพลพี่เลือกใครครับ
เฮ้ย ไหนไอ้เหี้ยห้าพันหลอนไหนดู อุ้ย เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะพี่จ๋าอุ้ยขอบคุณครับ นฤพลอุ้ยขอบคุณครับน้องอุ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยขอบคุณครับ
กูถามว่ามึงรู้จักนัดไหมนัดเดียวพ่อมึงตาย
ไม่รู้จักหรอกลุยกะลี่ไปไกลๆสตรีก่อนเลยมึงอ่ะขอบคุณครับน้องนฤพลขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย อุ้ย
ไอ จี ได้ไหมเฟซไม่ได้เล่นอะมี ไอ จี ดุยอยู่
เอาได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมขอจากดุยก็ได้ครับพี่พี่พี่เชษฐนุพงษ์ได้ครับ เจ้าของเว็บแปดแปดพ่อมึงอ่ะไม่ใช่ เขาไม่ได้ทำเว็บ
แหมน้องหมีหีน้องแหม่มแหมน้องหมีหีน้องแหม่มแหมน้องหมีหีน้องแหม่มแหมน้องหมีหีน้อง
นี่ผมจะเอาผมจะเอาเงินตรงเนี้ยของของของน้องอะไปไปเดิมพันกับไอ้คิง อาร์ วี แต่พี่จะชนะ มาว่ะวันนี้มีเดิมพันแล้วด้วย อืมมา หลังรีมาอีกไหมครับ
มาครับมามาเกือบทุ่ม
เดี๋ยวผมมีรอผมได้ไหมผมมีเดิมพันอะ
ได้ครับได้ รอเสมออ่ะหนูรอพี่มาทั้งวันแล้ววันเนี้ย
วันนี้ไม่ ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ เอาเงินคนดูไปให้ไอ้คิงอีกละเออเดี๋ยวมันก็รู้
พี่ตะผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ
สองสอง ไก่ท็อป ครับถามว่า
พี่ไม่เคยพูดถึงพ่อเลยพ่อพี่ยังอยู่ไหมครับ
อ้าวไอ้เย็ดแม่ กูแค่ไม่พูดถึงพ่อกูมึงถามว่าพ่อกูยังอยู่ไหมยังอยู่ไอ้เหี้ย กูก็มีพ่อมีแม่เหมือนพวกมึงนั่นแหละ มึงเย็ดแม่มึงยังถามว่าพ่อกูยังอยู่ไหมอยู่ครับ โอ้โหมึงถามได้ยังไงเนี่ย
ผมมีผมแค่สามสิบผมคงเป็นน้องรักของพี่ไม่ได้หรอก ขอบคุณที่พี่สร้างรอยยิ้มให้ผมผมไปก่อนนะ
อืมเจอกันน้อง
แอดเฟซได้ไหมพี่ชาย เอฟ บี นารุพลสมใจ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูรอแป๊บหนึ่งนะหนู รอแป๊บหนึ่ง
ได้ได้ได้ครับได้
อุ้ยได้ได้ครับน้อง ใครนินทากูวะ
หนึ่งร้อยสิบห้า เด็กชื่อ ไอ จี จดไว้ เพื่อลืมจะกลับบางพลีแล้วกลับโคราชอีกเจอกันได้ครับ
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับได้ครับเฮียชิตนุพงศ์
หนึ่งถึงหนึ่งเดิมพัน อาร์ โอ วี อยากเสียเงินว่าจัดให้กูท
ได้ครับขอบคุณครับน้อง
ี
อันนี้น้องชายที่เป็นรัก อุ้ย โอ้ยผมแอดไปแล้วครับ ใช่คนเดียวคนนี้ไหมเนี่ย คนไหนวะเนี่ยแม่งมีหลายคนในเฮีย นี่แหละถูกแล้วแหละผมแอดไปแล้วครับ
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนต้าก็ยังปากตอแหลคือเก่าเนอะ
เฮ้ยขอบคุณครับ อะไรเฮียเฮียยงยุทธเป็นอะไรเนี่ย ผมไม่ได้ปาตอเหลเดี๋ยวผมไปขอไอจีจากดุยเอานะครับพี่ชชิตนุพงศ์ เอาเฮ้ยมาซ่อมเลย
ครับ
มาซ่อมเลย ลงมาดิ เอา
เอ้ยเอ้ยพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็น
ขอแอคต่อหน้าหญิงหน่อย
มันเป็นอุบัติเหตุครับเฮีย
จะเอาอุบัติเหตุเหรอ โอเคครับโอเคเข้าใจครับ
เออ <laughs> อุ้ย
โทษครับโทษครับ
เดี๋ยวผมขอลงแล้วนะครับ
ขอแอคต่อหน้าสาวหน่อย
ยอดโดครบตามเป้าแล้วครับ
ไม่ไม่โคมโอ้โหไม่เกี่ยวเลย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม สตรีมเมอร์หยดเหรียญ
ไม่เกี่ยวเลย
ห้าพันแลอย่างไว สามสิบตักไม่แลเลยนี่หว่า
มันเก็บรถที่ไหนอะครับตรงเนี้ย
เอ๊ะตรงนี้ครับขวาขวาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปเบิกอีกคันเนี่ย ห้าพันแลอย่างไวสามสิบตะไม่แลเลยนี่หว่ามันก็แลหมดแหละครับมันไม่เกี่ยวหรอกรักเท่ากันแหละ
ผมมีแค่สามสิบบาท
สามสิบผมก็รัก
มีตะไม่รัก พัชรพล คนนี้จริงๆหรอ ผมรักพี่ตะติดตามมาตั้งวอ
รัก ทำไมจะไม่รักล่ะมึงดูหน้าคนดูดิ คนดูผมไม่รักสามสิบหรอผมแอดไปแล้วนะครับเฮีย น้องนฤพล
เรียบร้อยครับ พี่ชายขอบคุณนะครับ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห ไอ้เฮีย รวยจังวะ เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับน้อง เกือบสามหมื่นแล้วมันอะที่โดมา โอ้โห เฮ้ยขอบคุณครับคำละห้าพอ คำละห้าพัน อะไรมันแปดแปดแปดอะไรมันไม่ได้แปดแปดแปด เฮ้ยขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ แท็กร้านค้ากับแท็กประมูลมันแตกต่างกันยังไงอะครับ
พี่ลองลองไปขับดูไหมหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เติมมัน เฮ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โคตรเอาเฮ้ยขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่จะไม่เดี๋ยวที่พี่เอาเงินตรงเนี้ยไปต่อยอด
วันนี้ลงกี่โมงครับ ปีใหม่เที่ยวให้สนุกครับ
วันนี้วันนี้ก็ประมาณตีสี่ครับไม่รู้ว่าผมผมคิดอยู่ครับพี่ชิตานุพงศ์ขอบคุณครับพี่ วันนี้ผมคิดอยู่ครับว่าว่าจะอยู่
พี่เปรียบเสมือนกะหรี่ ใครหยอดเหรียญเยอะกว่าพี่ก็รักคนนั้น ผมไปก่อนนะครับพี่ตั๊ก
พ่อมึงอะ พ่อมึงอะไอ้เหี้ยลุยกะลี่ไปตายไหนก็ไปไปอีเวนลุยเลวไอ้เหี้ยกะลี่พ่อมึงอะ
รักพี่นะครับ ไอเหี้ยหัวโล้นควยไรอะลูก อีดอกทองควายโง่สัตว์สัน ขวานสัตว์นรกบัดซบจริงนะ
เข้ามาด้วยนะ
อะไรนะครับ
เข้ามาด้วยนะ
อันนี้กะจะมาเอา
ครับเข้าอยู่
มา
ยอดแล้ว
แล้ว
มารอนะ
ก็เจอกันอีกทีหลังปีใหม่ปะ
ได้ครับ
รู้มือ
อะไรยงยุทธไม่เกี่ยวเลย มาส่งเขากัน
ผมมีแค่สามสิบบาท พอจะเป็นน้องชายรักพี่ได้ไหมครับ
วันนี้วันนี้ มานี่ก่อนเลยเดี๋ยวหาย
ถ้าผมขายยาทำเว็บ ค้ามนุษย์มาโดให้พี่สักหมื่นหนึ่ง พอจะเป็นน้องรักได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
น้องเข้าใจพี่เด้งพรุ่งนี้มี
มาด้วยนะ
ครับ
ธุระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
พี่ขอลงก่อนนะ โดครบตามเป้าแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์หยอด
แล้วสรุปหัวเขียวเมื่อวานคือใคร
หัวเขียวม่วงใคร
อ้าวก็ลุงส่งมาให้ดูเนาะ
เดี๋ยวนี้ไส้โครมฮาร์ดเมื่อก่อนใส่ซี
อ๋อ เขาทิ้งหนูไปแล้วอะดิ
ซีโอโอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
พี่จะทิ้งหนู
ตังพวกกูตั้ง
คร
อีกคน
นั้น
ับ
นี้
ขอบคุณครับ
ฝากนภารัตน์แมนชั่นด้วยนะครับ แวะมาได้ครับ ฝากในช่องดุยไปแล้งรอบหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ชิตนุพงศ์ขอบคุณครับ ฝากนภารัตน์แมนชั่นด้วยนะครับแวะมาได้นะครับฝากในช่องดุยเอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไม่ใช่ผมไม่ใช่สตรีมเมอร์หยอดเหรียญคือผมก็รักทุกคนเลยจะสามสิบ
จะสามสิบหรือหมื่นหนึ่งพี่มาลีก็รับหมดแหละครับ
เออ ถูก จริง
แกก็คนเหมือนกันไม่เห็นแก่เงินทิติวุฒิ
นี่ไงคนนี้แหละที่ donate แล้วเข้าใจกูเว้ย คนนี้แหละ ทำไมน้องมันยังเข้าใจอ่ะแต่คนดูไม่เข้าใจอ่ะ
กินข้าวยังครับ พี่ชาย
เรียบร้อยแล้วครับทานแล้วครับทานแล้วครับ ทานเรียบร้อยแล้วครับน้องชาย เห็นไหมขนาดไอ้ที่ตีวุฒอ่ะมันยังมันเป็นเด็กน้อยอ่ะมันยังดูออกอ่ะมันทำไมคนดูคนบางคนไม่ดูออกอ่ะ
กะหรี่ยังมีราคากลางต้าเล่น ใครหยอดเยอะรักคนนั้นพี่เศร้าวะ
มันไม่เกี่ยวเลยครับ ยุงยุทธมันไม่เกี่ยวเลยผมรักทุกคนเลยมันไม่เกี่ยวกับเงินด้วยซ้ำเงินมันมันมันซื้อผมไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอถ้าไม่ถ้าไม่เกี่ยวกันหรอก หาพูดไปเรื่อย เฮ้ยผมตามคิงไปแล้วเนี่ยไม่มา อะไรครับ
ผมยอมสละเวลาราชหฤทัยเพื่อเอาเงินมาหยอดให้พี่ตาสุดท้าย
โอ้โห
ผมก็แพ้พี่นฤพล
โอ้ไม่ไม่ได้แพ้พี่นฤพลอันนั้นก็เป็นน้องที่ผมรัก เขาก็เป็นน้องที่ผมรัก
แดกข้าวยังครับ ไอสัตว์นรก ถ้าเดียวกูเสิร์ฟตีนให้ถึงบ้านได้นะ น้อง โทษครับ คิดดังไป
ทิติวุฒิเป็นไรน้อง
โดหลักร้อยไหว้มือสวย แต่กับกูโดให้ทุกวันทีละสามสิบด่ากูลูกกะหรี่หัวนม
โทรหาเพื่อนผมก่อน
ดำไอสัตว์หมา
ก็มึงด่ากูก่อนอ่ะ
ทิติวุฒิเองหล่อดีว่ะ มานั่งคุยกับพี่สักสองถึงสามแก้วที พี่เลี้ยงเอง เป๋าตุงหมูทะเช็คมา
เอ้า กลัวเหรอ เฮ้ย มันกลัวผมเว้ย เฮ้ย มันมันกลัวผมเว้ย ดูดิ
ดีต้าเพื่อน
มันกลัวผมเว้ย มีงบหมื่นห้า อยากลั่น ใช่ไม่ใช่
เงินซื้อพี่ชายผมไม่ได้หรอกครับ
จริง
ถ้าไม่มากพอ
โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นครับ น้องนฤพลไม่ใช่ พี่ก็มันก็มีเกรด คนดูมันมีเกรดแบบนี้ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ เอาเอาสามร้อยหรอแป๊บนึงนะ ไหน ไม่มีนะสามร้อย เฮ้ย ชิติอนุพงศ์
รับเงินโอนจากพวกทำเว็บ
เฮ้ย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ระวังต้าได้ไปเที่ยวฮ่องกงฟรีนะครับ
ทิติวุฒิเองหล่อดีว่ะมานั่งคุยกับพี่สักสองสามแก้วที พี่เลี้ยงเอง เป่าตุงหมูกระทะ เช็คมา โอ้โห ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องนฤพลด้วยครับ เงินซื้อพี่ชายผมไม่ได้ ไม่ไม่ มันไม่ใช่ พี่ก็รักทุกคนแหละ แต่พี่จะบอกว่ามันมีขอบเขต สามสิบบาทก็จะอยู่ฝั่งนี้ ห้าร้อยขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้ หนึ่งพันบาทขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้ ก็คือ แล้ว แล้วพี่ก็ออบกอดไว้อย่าง ออบกอดไว้อย่างนี้ รักเท่ากัน เข้าใจไหม เออ มันไม่เกี่ยว ไม่ได้แบ่งชนชั้น รักเท่ากัน ไม่ได้แบ่งแยก อ๋อ มีแบ่งชนชั้น ไม่ใช่ โอ้โห ทำไมคิดอย่างนั้นหรอ สุดยอดคนเนาะ ไม่ใช่
ดีค่ะ ป๊า
ดีครับป๊า พาน้องโอ้โหพี่ไปเป็นป๊าหนูตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย สวัสดีครับ
ได้ครับพี่ชิสนุพงษ์ไว้ว่างๆผมไปหานะครับพี่ชนแก้วกันทิติวุฒิ
ได้ครับพี่ชิดสนุพงษ์ไว้ว่างๆผมไปหานะครับพี่ชนแก้วกันโอ้โห
อย่าให้กูเหลือมึงปล่อยผู้หญิงก่อนปล่อยเขาเหงาไอตะไอกะหรี่หยอดเหรียญ
<laughs> อะไร
น้องสรยุทธเป็นคนดูเกรดต่ำโดทีละสามสิบแต่เชื่อไหมกูว่าสามสิบกูคุ้มสุดด่าพ่อแม่พี่มาลี
พี่ชาย
โอ้โห
ลิงพม่า
ครับ
เอ้ย
มึงอย่าบ่นเยอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงินมาตาเปลือยยน
พี่คนนั้นหรือเปล่าที่อยู่เจเค
คนไหนครับ
พี่พี่ตอนหรือเปล่าคนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้ยพี่จำผมได้ไหมไบลี่สูตรสีลุงอะน่ะ
โดสามสิบเป็นน้องรักพี่ได้ไหมครับ
เวลลี่สูสีลุง
ไม่เห็นแก่เงินพ่อมึงสิ
อ๋อเออเออจำได้ครับ
เออ สรุปแล้วเรื่องก็ จบไปแล้วเนาะไอ
ใช่ครับ
ใครไปหามาลีหน้าบ้านกูโอนให้สองพัน
ไอ้นั่นมันก็ไม่มาคืนเงินสักที
ใช่เหรอ
มันชอบตอเหลบิดคนด
เออผมก็ปล่อยตามเลยตามเลยไปงั้นนะปล่อยช่างมันนะ
ู
มันเป็นหัวแก๊งด้วยนะน่ะ
โอ้ ไม่น่าเป็นแล้วอย่างนั้นนะ
รักเท่ากันเลยพี่ชายผม
แป๊บหนึ่งนะ
ครับ
รักเท่ากันเลยพี่ชายผมวิขอบคุณครับเนี่ยพี่ก็รักเท่ากันก็คือออบกอดไว้สามสิบอยู่ตรงนี้อ่ะสามสิบอยู่ตรงนี้
ไอฮีตัวไหนที่จะเอากับผมผ่านพี่ชายสัตว์หมานรกชาติเปรตตะก่อนนะครับ
หนึ่งพันอยู่ตรงนี้ กอดหมด
ถึงจะมาเจอผม
เฮ้ยไอทิติวุฒิมึงอะไรของมึงเนี่ย
หลักพันน้องรักพี่รักหลักสิบไอสัตว์สันขวานลูกหรี่บางที่พี่ก็งง
หลักพันน้องรักพี่หลักสิบไอสัตว์
ปีหน้านฤเบจัดทริปเยี่ยมบ้านทิติวุฒิใครอยากไปเน้นลายล้นนะครับ
ปีหน้านะลือเบศจะทริป เยี่ยมบ้านทิติวุฒิ
อ้าวมึงแบ่งชนชั้นกับพวกกูแน่ได้พวกกูสามสิบจะได้ไม่โดให้มึงให้พวกชนชั้นสูงสูงเขาโด
ไม่ใช่ ก็รักหมดผมไม่ได้แบ่งชนชั้น
ตาจะแบ่งจริงๆหรอ
ผมไม่ได้พูด ไอ้เหี้ย
ถ้าวันหนึ่งผมโดสามสิบจะยังนับกันไหม
โอ้โหนับครับชิธนุพงษ์นับครับผมก็บอกว่าสามสิบตัวอยู่ก็อยู่ตรงนี้รักเหมือนกัน
มึงเป็นสตรีมเมอร์อัปรีที่สุดในบรรดาสตรีมเมอร์แบ่งชนชั้นยังใช้ระบบทาสไอควย
โอ้ โอ้โห ไม่ใช่โอ้โหเอ้ยทำไมวันนี้โดนเราเนี่ย
เมื่อกี้ตัวปลอมนะครับคนดูตัวปลอมนะครับพี่มาลีอย่าเชื่อมันทิติวุฒิ
ได้น้องโอเคโอเคน้อง กูไม่รู้หรอกตัวจริงตัวปลอมแต่ชื่อแม่งเหมือนกันเดะเลย มันไม่ใช่ระบบทาส
สามสิบพอจะเป็นน้องชายพี่ได้
เจอกันหลังนี้นะครับ
ครับเจอกันหลังนี้ครับ
ผมไม่ได้แบ่งชนชั้นเลยด้วยซ้ำเว้ยแต่มันเป็นขอบเขต ขอขอเข้าไปดู TikTok หน่อย เออมันมีขอบเขต